สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
พี่ไม่คิดเลยว่าบอยเป็นคนอย่างนี้ บอย บอยดูถูกพี่ขนาดนี้เลยเหรอ่ะ
คือผมก็กลัวกลัวพี่อิ่มมากไงเดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มมากแล้วมันจะ
มัน เฮ้ยบอยพี่พี่เป็นซุปตาร์นะบอยมัน
เอาแค่นี้ไหมแค่นี้ไหม
มีน้ำจิ้มสี่ถ้วย
อ่า
แล้วก็มีปูอัดแล้วมัน
ก็นี่ไงจิ้มอย่างละถ้วยไงนี่อันนี้จิ้มอันหนึ่งอันนี้จิ้มอันหนึ่ง
เฮ้ยมัน เอาโทรศัพท์มาฮัลโหลเจี๊ยบ
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นโอ้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซวยพี่
เจี๊ยบ นี่บอยบอยแกล้งพี่อ่ะ
ใจเย็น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 ครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
มันไม่ได้ไงเพราะจริง
พี่ดูให้มันกว้างๆหน่อยดูอะไรให้มันกว้างๆนิดนึง
โอ้โหนี่ไง
เออ
จะบ้าเหรอคุณ
บ้าหรือเปล่า
นี่ นี่จัดเต็มขนาดนี้นี่ของพี่ใช่ไหม
โอ้โห ของพี่เลย
ตายแล้วบอยบอยเห็นพี่ตะกะหรือไง
เมื่อกี้เจี๊ยบส่ง message มาบอกว่า ช่วยทานให้หมดด้วย
จะบ้าอะไร
ช่วยกินให้หมดด้วย
นี่ตกลงนี่พี่พี่พี่ไม่ได้คนตะกะนะครับแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรครับไหนๆบอยจัดมาแล้วเดี๋ยวผมเซตนี้คือพรีเมียม
นี่ก็คือพรีเมียมเลย ฮึบ
พรีเมียม ก็จะมีผักอันนี้เซตมาแล้วแต่ว่าเราจะอยากได้อะไรใช่ไหมฮะ
อ่า แล้วแต่เราอยากได้อะไรใช่ครับนี่ก็
ที่บอกก็คืออันไล่เนื้อก่อนดีกว่า
นี่ อันแรกนี้เลยนะครับที่ผมชอบมากเลย
อันอันไหนคือตัว top เลย
อันนี้เลยครับนี่คือเนื้อวากิว
นี่ตัวท็อปนี่ อันนี้คือวากิวนุ่ม
ใช่นุ่มมากนุ่มมาก
นุ่มเลย วากิวนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นอ่าเนื้อออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะครับ
ใช่และอันนี้ก็เป็นเนื้อกรอบออสเตรเลีย
ครับ ครับผม
ถัดมาเป็นอ่าเนื้อแกะ
ครับ
เนื้อแกะนะครับอันนี้เป็นเนื้อพิเศษชาบูคิง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อสันนอก ยู เอส
อ่า
อันนี้เนี่ยเป็นเบคอนแล้วก็เป็นหมูดำคุโรบุตะ
เบคอน ซึ่ง ถ้าคุณสั่งพรีเมียม
หมดเนี่ย
มาหมดเลยเหรอ
หมดนี่เลย
แล้วแต่ว่าจะจะได้อะไร
อยากจะสั่งอะไรเนี่ยได้ทั้งหมดนี้แหละครับยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบด้วยซ้ำ
ซึ่งคุณ คือคุณจะวากิวอย่างเดียวก็ได้
ใช่แล้วแต่เลย
คือแล้วแต่ว่าอ่ะคุณวากิววากิววากิวไป
ได
อาจ้จะจะแตะเนื้อนี่สักนิดนึง
ได้หมดได้หมดเลยครับมีปลาหิมะ
ก็ได้อ๋อ มีปลาหิมะมีเอ่อ
ใช่ครับมีปลาฮามาจิ
ฮามาจินี่นะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีเป็นเป็นอ่าอันนี้หอยเชลล์อันนี้ปู阿ลาสก้านี่เป็น
แล้วก็อ่ะ阿拉สก้า อะไร阿拉สก้านะครับมีหอยนิวซีแลนด์
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์หอยเชลล์นี่กุ้งแม่น้ำ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีกุ้ง แม่น้ำ
ครับผม
นะครับแล้วก็มีน้ำ
มีน้ำซุปใช่มีน้ำซุป
มีหลายแบบในเป็นอันนี้มันเป็นไงครับ
อันนี้น้ำซุปเนี่ยสีดำเนี่ยเป็นอ่า original เลย
อันนี้ใช่ไหมฮะโทษนะครับ
ใช่น้ำซุปดำซุปดำเนี่ย
ก็จะเหมือนออกหวานๆซีอิ๊วซีอิ๊วหน่อย
ใช่อันนี้คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าสุกี้เลย
อ่าสุกี้
สุกี้เนี่ยจะทานกับน้ำจิ้มอันนี้ ไข่ดิบ
คือเนื้อจิ้มแบบแล้วก็ลง
ไข่ดิบๆเลย สุดยอดเลยนะ
น้ำลายไหลอันนี้คือน้ำ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นชาบูอ่าน้ำใส
ซุปชาบู ซุปของเขาเลยแบบว่า
จะเป็นซุปปลาโอจะเป็นซุปที่ทำจากน้ำปลาโอ
อ่า ก็จะจิ้มกับซอสกับนี่ป่ะฮะใช่ไหม
ก็จะจิ้มจิ้มกับอ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวใช่ครับเรียกว่าพอนสึครับ
อ่าพอนสึนะครับ
ครับผมหรือว่าบางคนชอบเป็นแบบมีเนื้อมี่มวลหน่อยก็จะเป็นงา
เอ อ เป็นงาลงไป
อ่ากินเป็นงางาหน่อยอันนี้เป็นพิเศษเลยครับเรียกว่าชาบูคิง
อ๋อ
spicy สำหรับพี่น้องที่มาทานแล้วบอกว่าอยากกินแบบแซ่บๆนิดนึงอ่าเป็นชาบูคิงชาบูคิง spicy ครับ
อันนี้ซีฟู้ดนะครับนะครับส่วนอันนี้
อันนี้ก็เป็นพิเศษเหมือนกันครับเป็นน้ำซุปตัวนี้ชื่อว่าน้ำซุปกิมจิ
อ๋อเป็นกิมจิครับผมนึกว่าเป็นมะเขือเทศ
ใช่ครับนี่ เป็นน้ำซุปกิมจิเลยครับทำจากน้ำกิมจิเลยแล้วก็อ่าจะมีจะมีผักกิมจิแล้วก็จะเป็นพริกที่ใช้ทำก็เป็นพริกที่เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลย
เพราะอะไรฮะเดี๋ยวผมขอชิมหน่อย อืมผสมเกาหลีนิดๆอ่า
อ่าก็จะแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย บางบางคนมาไม่รู้จะทานยังไงบางคนโทรมาหาบางทีเพื่อนผมเฮ้ยบอย
ครับ
ร้านมันกินไงวะเนี่ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยบอก
อ๋อ
ผมบอกว่าเอาชามออกไปข้างๆก่อนเรามีวิธี กิน
How to eat
วิธีการกินกินยังไง
How to eat ชาบู
ใช่ใช่ครับ
มีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่สุกี้ยากิ
ใช่ก็ชั้นนี้อันนี้ชาบูอันนี้สุกี้น้ำดำจะแตกต่างกันตรงที่เออวิธีการจิ้มการอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับรอน้ำซุปให้เดือดแล้วค่อยใส่ผักที่ชอบลงไปก่อน
อ่า
นะครับ คือใส่ผักลงไปก่อน
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็คีบหมูทีละชิ้นแล้วจุ่ม
อ่า
ไม่ใช่ว่ามาถึงก็เทปรับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดวิธีผิดวิธีแล้วอันนั้นผิดวิธี
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้น
มันต้องค่อยๆเออลิ้มรสความอร่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เสียของอะเสียของ อืม
เนื้อคู่ฉันยังไม่เกิด สักที และ
มาถึงอันนี้ครับ
อันนี้เนี่ยคือน้ำซุปน้ำซุปกิมจิใช่ครับจริงๆกิมจิเนี่ยไม่ต้องจิ้มกับอะไรเลยเราขึ้นมาปุ๊บซัดเข้าเลย
คือทานได้หมดเลย อ๋อเพราะว่ามันเป็นของมันอยู่แล้วนะครับ
มันเข้าไปในเนื้อมันอยู่แล้วใช่ครับ
มันจะมีรสชาติของกิมจินะครับถ้าใครเคยกินแต่ว่าถ้าไม่เคยกินเนี่ยมันจะมี
ครับ
อย่างที่บอยบอกไม่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มอันนี้ไม่ต้องจิ้มซัดเลย
มาเลย นะครับ เป็นภาพเลยนะ
มีหลายคนมาติดกับดักเกี๊ยวที่นี่นะครับ
เหรอฮะ
ฮะเดี๋ยวผมจะลองลงให้
อ่านี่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 
มีทั้งเกี๊ยวปลาเกี๊ยวหมูเกี๊ยวเนื้อครับ
เกี๊ยวเนื้อด้วยเหรอ
ใช่เกี๊ยวเนื้อด้วยเกี๊ยวหมูแล้วก็เกี๊ยวปลา
โอ้โห
หลายคนนี่มากินเกี๊ยวเนื้อโดยเฉพาะก็มีนะครับ
เกี๊ยวเนื้อคือสีเขียว
ใช่ครับแล้วสีเกี๊ยวเนื้อคือสีเหลืองครับ
หรือว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่อยู่ในสุขุมวิทเนี่ยเขาอยากกินเนี่ยมีสาขาอื่นหรือมันยังไงหรือว่า
โห ภายในเดือนกันยายนครับที่แรกเลยที่ธัญญาพาร์ค แถวศรีนครินทร์คนอยู่แถวบางนาอยู่แถวศรีนครินทร์อยู่พัฒนาการเนี่ยไปธัญญาพาร์ค
ธัญญาพาร์ค ครับ อือ
เป็น shopping mall ที่เปิดใหม่แต่ว่านอกเหนือจากชาบูแล้วเนี่ยเรามีโซนปิ้งย่างด้วย
อันนี้คือโซนที่ธัญญะป่ะครับ
ใช่ครับเข้าไปปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย
อ๋อ
แบ่งซ้ายแบ่งขวาเลยและก็ภายในเดือนเดียวกันเนี่ยก็จะเปิดอีกที่หนึ่งคือที่เดอะซีนครับเป็น
ครับ ครับ
community mall ครับอยู่ตรงทาวน์อินทาวน์อันนั้นก็จะมีทั้งชาบูแล้วก็เป็นยากิเหมือนกัน
The Scene อย่าลืมนะครับธัญญาพาร์ค
ใช่ แล้วก็เดอะซีน
ที่เดอะซีนที่ไทม์ทาวน์นะครับกำลังจะเปิดกันยายนนี้คงจะได้ชิมแน่นอนแล้วมีปิ้งย่างด้วยมาถึง
ใช่แล้วครับ
โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณบอยมากเลยนะครับที่ผมบอกเลยว่ารสชาติคือไปหาที่ไหนก็ไม่ได้ไม่ได้มา force ให้แบบว่ามา
ใช่
ลองมาแล้วคุณจะติดใจครับแล้วก็พาเพื่อนมาเยอะด้วยยิ่งเป็นแฟนเพลงบอยต้องมานะ
แฟนเพลงพี่มอสก็มาได้
ไม่งั้นเขาก็น้อยใจเออแฟนพี่มอสมาได้
แฟนเพลงพี่มอสก็มาได้
ต้องบอยขอบคุณบอยมากครับขอบคุณครับ
เจอเจอกับเธอคนที่ฉันรอเฝ้ารอทุกคืนทุกวัน มาหลายปีถามใครที่มีวิธีเพื่อเราจะพบ